สวัสดีครับคอนเทนต์ในวันนี้นะผมจะมารีวิวเลนส์ Panasonic Lumix S ระยะ 24-60 มิลลิเมตร f2.8 ตลอดช่วงนะครับ เลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ L mount สำหรับกล้อง full frame ที่เป็น L mount ไม่ว่าจะเป็น Panasonic นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นตัวอื่นที่ใช้ L mount นะครับ แต่หลักเลนส์ตัวนี้ออกแบบมาเพื่อกล้อง Panasonic ไม่ว่าจะเป็น S5 Mark II S5 Mark II X S9 นะครับ หรือว่ากล้อง S1 ทั้งหลายนะครับที่เป็น L mount นะครับ หลักๆ คือเลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ที่โดดเด่นในเรื่องของระยะ เพราะว่าเป็น normal zoom นะครับ แล้วก็ได้ f2.8 ตลอดช่วงนะครับ เลนส์ตัวนี้มีความน่าสนใจคือถ้าใครติดตามเลนส์ของ Panasonic มาเนี่ยในช่วง normal zoom เขาจะมีเลนส์ S Pro ของ Panasonic ในระยะ 24-70 f2.8 นะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าราคามันค่อนข้างสูงเนาะ เพราะว่าเป็นเลนส์เกรดโปรอีกทั้งน้ำหนักมีขนาดที่เยอะนะครับ เหมือนเขาเข้าใจตลาดค่อนข้างดีนะครับ เขาก็เลยออกแบบเลนส์ตัวนี้มาเป็นระยะ 24-60 แล้ว f2.8 ตลอดช่วงนะครับ ขณะเดียวกันนะครับ น้ำหนักมีน้ำหนักที่เบาลงมานะครับ เหลือแค่ 540 กรัมโดยประมาณนะครับ แล้วก็มีราคาที่เข้าถึงง่ายขึ้นนะครับ คือเปิดมาราคาเต็ม 32,990 บาทครับ จากการใช้งานของผมนะครับ ผมคิดว่าเลนส์ตัวนี้ที่มันออกแบบมาได้โดดเด่นกับกลุ่มผู้ใช้เนี่ยจะมีอยู่ 2 กลุ่มด้วยกัน คือ 1 คนที่อยากจะได้เลนส์ normal zoom ในราคาที่ไม่แรงและได้ 2.8 ตลอดช่วงนะครับ เรื่อง optic ดี ความคมดีที่ผมใช้มาผมรู้สึกว่าเลนส์มี character ที่ค่อนข้างใส คือถ่ายแล้วแบบรู้สึกเลยว่าเลนส์มันมีความใส มันมีความแบบคมชัดที่ดีเลยนะครับ เมืองนอกก็พูดถึงประเด็นนี้เหมือนกัน คุณสามารถเอาไปใช้ในการถ่ายงานได้ทำงานได้ทั้งหมดนะครับ กับอีกกลุ่มหนึ่งที่เหมาะมากๆเลยคือสาย creator หรือวิดีโอ creator ที่ต้องการเลนส์ normal zoom 1 ตัวแล้วไปได้ทุกที่ น้ำหนักเบา ราคาไม่แรง คุณภาพสู้เลนส์โปรได้นะครับ และเป็นเลนส์ค่ายของ Panasonic เลนส์ตัวนี้ก็เลยเหมาะนะครับที่จะเอามาใช้งานแล้วผมรู้สึกว่าเป็นเลนส์ที่มีความน่าสนใจเลยทีเดียวครับ จากการใช้งานเลนส์ตัวนี้ของผมนะครับ ผมใช้มาประมาณสัก 2 เดือนกว่าๆนะครับ เลนส์ตัวนี้มันมีความสามารถอย่างหนึ่งเลยคือความสมดุลระหว่างคนที่ทำงานจริงจังแล้วก็คนที่เน้นท่องเที่ยวนะครับ คือด้วยช่วงระยะเนี่ยคนที่อยู่ในช่วง 24-60 มิลลิเมตรเนี่ยคุณสามารถเอาไปใช้ได้หมดเลยในการทำงานมืออาชีพ ถ่ายคอนเทนต์ถ่ายวิดีโอรับงานนะครับ คือยังไงระยะเนี้ยต้องเจอแน่นอนนะครับได้ใช้นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ คนที่ถ่ายวิดีโอเนี่ยเวลาไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศทำคอนเทนต์วิดีโอต้องการมุมมองที่หลากหลายนะครับเลนส์ตัวนี้ก็จะ support ในสายวิดีโอด้วยนะครับ คือมันเป็น balance ที่ค่อนข้างลงตัวมากๆ ยกตัวอย่างเช่นผมเวลาไปถ่ายคอนเทนต์เนี่ยผมไม่รู้ว่าอุปกรณ์ตัวนั้นหรือของชิ้นนั้นเนี่ยจะต้องถ่ายออกมาในรูปแบบไหนนะครับมุมกว้างไหมหรือว่ามีการถ่าย close up เลนส์ตัวนี้จะครอบคลุมหมดเลย ผมสามารถนั่งพูดหน้ากล้องและใช้เลนส์ในช่วงมุมกว้างได้คือ 24 แต่บางครั้งอยากจะ close up ถ่ายใกล้ๆอย่างตอนที่ผมรีวิวตัวอุปกรณ์ถ่าย rolling บนรถนะครับที่เป็น Move Max เนี่ยผมต้องการถ่าย close up ผมก็หมุนไปที่ระยะประมาณ 5-60 แล้วเปิด 2.8 มันก็ได้ระยะ close up และละลายฉากหลังดีด้วยนะครับ เลนส์ตัวนี้ก็เลยเป็น balance ที่ดีสำหรับคนที่ถ่ายรูปรับงานถ่ายวิดีโอคอนเทนต์มุมใกล้ๆ หรือมุมกว้างได้หมดเลยครับ อีกทั้งในมุมของคนที่ทำงานจริงจังนะครับ เลนส์ตัวนี้จะออกแบบมาให้รองรับสำหรับมือโปรด้วยคือการซีลกันละอองน้ำกันฝุ่นนะครับ ซึ่งในเลนส์ราคา 32,990 นะครับ คุณได้ normal zoom นะครับ คุณได้ f2.8 ตลอดช่วง คุณได้ weather seal นะครับทำให้สามารถที่จะลุยในการทำงานได้ อย่างที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้ฝนก็ตกนะ ผมก็ปล่อยกล้องไว้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเลนส์ที่มีความสามารถถือว่าสูงเลยนะครับ และ character ของเลนส์เนี่ยมี bokeh ที่นุ่มนวลสวยนะครับ เป็น bokeh ที่แบบดูกลมๆนะครับ character เนี่ยมันเหมือนมันเสริมตัวแบบค่อนข้างดีนะครับ คือ bokeh มันนุ่มแล้วก็ละมุนนะครับ ใครเคยใช้เลนส์พานาเนี่ยจะรู้สึกว่า character มันมีความละมุนอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเลนส์ตัวนี้ก็ทำได้ดีช่วยเสริมตัวแบบหรือวัตถุหรือ subject หลักที่เราถ่ายทำได้ค่อนข้างดีครับ แล้วก็หน้าเลนส์ของเลนส์ตัวนี้นะครับจะมีหน้าเลนส์อยู่ที่ 77มิลลิเมตรนะครับทำให้หาฟิลเตอร์ได้ง่ายเพราะว่าขนาดไม่ได้ใหญ่นะครับไม่ได้ถึง 82 นะครับ 77 กำลังพอดีเลยนะครับ แล้วก็ลักษณะของการออกแบบตัวเลนส์เนี่ยจะเป็นเลนส์ที่เวลาใช้งานมุมกว้างปกติตัวเลนส์จะไม่ยื่นออกมานะครับ แต่ว่าเวลาซูมเนี่ยเลนส์ถึงจะยื่นออกมาทำให้ได้ความคล่องตัวที่เยอะขึ้นเผื่อใครอยากจะประหยัดพื้นที่ในกระเป๋า หรือต้องการความ compact นะครับเลนส์ตัวนี้ก็ออกแบบมาเน้นความคล่องตัวครับ ทางด้านความคมชัดของเลนส์ตัวนี้นะครับเลนส์ตัวนี้มีความคมชัดที่สูงมากเลยนะครับคือถ้าดูรีวิวเมืองนอกเนี่ยมันมีความใกล้เคียงกับเลนส์ในระดับโปรของทาง Panasonic เลยนะครับคือความคมมันทำได้ดีมากนะครับแม้ว่าจะเป็นเลนส์ที่ออกแบบมาแล้วน้ำหนักเบาหรือว่าแบบทำให้มันคล่องตัวขึ้น แต่ความคมชัดก็ยังสูงมากๆอยู่นะครับผมเอาเลนส์ตัวนี้นะครับส่วนใหญ่เลยนะจะเน้นในการถ่ายวิดีโอนะครับคือไปถ่ายวิดีโอทำคอนเทนต์จริงจังหรือว่าคอนเทนต์สอนเนี่ยใช้เลนส์ตรงนี้แบบโอเคมากไม่ได้ติดขัดเลย และ character ของเลนส์เนี่ยมีความใสคือใช้แล้วรู้สึกเลยว่าเลนส์มันใสมากๆนะครับทำให้วิดีโอมันดูเคลียร์ได้รายละเอียดที่คมชัด เพราะงั้นถ้าใครกังวลในเรื่องของคุณภาพนะครับเลนส์พานาตัวนี้ไม่ต้องห่วงเลย คือคุณได้คุณภาพเลนส์ในระดับโปรแน่นอนนะครับแต่ราคาเข้าถึงง่ายขนาดน้ำหนักคล่องตัวนะครับอันนี้คือจุดเด่นของเลนส์ตัวนี้แล้วก็กล้องที่ผมใช้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น Panasonic Lumix S9 นะครับในงานประกบคู่ ผมก็ใช้ถ่ายทางภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอเนี่ยเลนส์ตัวนี้คือแบบเป็นเลนส์โปรดตัวหนึ่งเลยนะที่เป็นช่วง normal zoom เพราะว่าน้ำหนักเขาทำได้เบานั่นเองนะครับคุณภาพก็ไม่ต้องห่วงถ่าย close up ดีมากนะใช้ช่วง 60 เนี่ยยังแบบได้รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเก็บได้ดีเลยนะครับอันนี้ผมรับประกันเลยว่าคุณภาพในการถ่ายช่วงซูมเยอะๆเนี่ยก็ยังคมชัดอยู่ครับแล้วก็รูรับแสงที่ผมใช้เป็นประจำนะครับก็คือ f2.8 นะครับแน่นอนว่าแม้ใช้รูรับแสงกว้างสุดก็ยังได้ภาพที่คมชัดครับทางด้าน bokeh และการละลายฉากหลังของเลนส์ตัวนี้นะครับเลนส์ตัวนี้จะให้ bokeh ที่มีความโค้งมน มีความนุ่มนวลนะครับแล้วก็มาพร้อมกับไดอะแฟรมที่มากถึง 9 ใบนะครับอีกทั้งรูรับแสง f2.8 ใช่ไหมครับเวลาที่คุณซูมในช่วงตั้งแต่สัก 24-50 เนี่ยฉากหลังจะยิ่งแบบเบลอจนเห็นได้ชัดนะครับขนาดของ bokeh มีความโดดเด่นมากนะครับถ้าคนดูใกล้ๆเนี่ยจะเห็นว่ามันมีความนุ่มนวลแล้วก็โค้งมนนะครับเหมาะกับการถ่าย close up มากๆเลยนะครับถ้าผมรีวิวสินค้าเวลาหยิบสินค้าขึ้นมาแล้วเลนส์ตัวนี้ถ่ายนะครับจะเห็นว่าฉากหลังเนี่ยมันเบลอแบบทิ้งเลยนะครับแล้วก็มีความกลมมีความ smooth นะครับขอบของ bokeh ไม่ได้คมจัดจ้านขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเห็นได้ชัดนะครับคือ character ของพนาเนี่ยมันมีความนุ่มนวลอยู่แล้วนะครับในเรื่องของ character ของเลนส์ที่ได้ครับถ้าคุณอยากจะได้เลนส์ช่วงซูมดีๆนะครับได้ใช้บ่อยๆและได้ bokeh ที่นุ่มนวลนะครับมีความแบบโดดเด่นที่อาจจะใกล้ๆกับเลนส์ fix นะครับก็คงไม่ได้ถึงกับเลนส์ fix ขนาดนั้นเนาะเพราะเลนส์ fix ส่วนใหญ่รูรับแสงอาจจะ f1.8 อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่า 2.8 แล้วใช้ช่วงซูมที่เยอะหน่อยนะครับเลนส์ตัวนี้ก็สามารถที่จะถ่ายทอด character ของฉากหลังและ bokeh ได้ดีนะครับเลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ที่จะทำให้คุณใช้ได้บ่อยนะครับซื้อมาแล้วเป็นเจ้าของมาแล้วเนี่ยผมคิดว่าคืนทุนได้มีความคุ้มค่าและระยะตรงนี้คุณมักจะหนีไม่พ้นนะครับช่วง 35 40 50 ได้ใช้บ่อยมากหรืออยากจะ close up ก็ยังมีระยะให้เลือกใช้ครับทางด้าน auto focus ของเลนส์ตัวนี้นะครับสามารถที่จะรองรับคำสั่งของกล้องได้เต็มที่นะครับผมใช้กล้อง Panasonic Lumix S9 เป็นหลักนะครับกับเลนส์ตัวนี้นะและใช้ Auto Focus แบบ Tracking ตลอดนะครับแน่นอนว่า S9 เป็น Auto Focus แบบ Phase Detection มาแล้วนะครับการโฟกัสก็มีความรวดเร็วและก็นุ่มนวลนะครับมอเตอร์ที่มาในเลนส์ตัวนี้นะครับจะใช้มอเตอร์ Dual Phase Linear Motor นะครับมีความนุ่มนวลโฟกัสได้เร็วนะครับผมใช้คู่กับการถ่ายวิดีโอนะครับ โฟกัสก็แบบละมุนอ่ะคือเวลาเข้ามันแบบไม่ปึ๊บขนาดนั้นนะครับคือมันแบบค่อยๆเข้าได้ smooth นะครับแต่ไม่ได้ช้าอะไรนะถือว่าเร็วนะครับผมเซตไว้ค่อนข้างเร็วนะครับเพื่อให้การทำงานคอนเทนต์ในวิดีโอผมเนี่ยมันทำงานได้คล่องตัวนะครับแต่ว่าลักษณะของ character เนี่ยมันก็ยังแบบได้ feeling ของ cinema อยู่คือโฟกัสเข้าได้นุ่มนะครับแล้วก็เวลาที่ยกขึ้นมาเราปล่อย auto เงี้ยเราอยากถ่ายเฟรมที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยไม่ว่าวัตถุจะเป็นอะไรเป็นคนนะครับผมก็เลือก auto focus เป็นคนเนี่ยมันก็ทำงานได้เลยอะนะเราไม่ต้องแบบไปกังวลอะไรในเรื่องของ auto focus นะครับแล้วก็เวลาที่ถ่ายวิวถ่ายอะไรเนี่ยผมก็ปล่อย auto focus สบายนะครับและด้วยที่เป็นเลนส์ค่ายอยู่แล้วทำให้การโฟกัสเนี่ยมันทำงานคู่กับกล้องได้ดีอ่ะคือเขาออกแบบเลนส์ให้ทำงาน support กล้องของเขาอยู่แล้วนะก็เป็นเลนส์ของ Panasonic ที่ให้ความมั่นใจในการทำงานได้ครับถ้าถามว่าเลนส์ตัวนี้เหมาะกับใครถ้าให้ผมแนะนำนะจริงๆมันเป็นเลนส์ที่เหมาะกับทุกคนนะครับแต่อาจจะแยกแยะหน่อยนะครับว่าถ้าคุณเป็นคนที่อยากได้คุณภาพที่แบบถึงๆเลยนะครับความคมชัดดีไฟล์ใสนะครับราคายังไม่ได้แรงนะครับก็ประมาณ 30,000 กว่าๆนะครับ 32,990 รอช่วงโปรก็อาจจะลดมาประมาณสัก 30,000 หรือ 29,000 อันนี้ผมไม่รู้นะแล้วแต่คูปองลดหรือว่าช่วงลดแต่จะอยู่ในช่วงนี้นะครับคาดหวังในเรื่องคุณภาพคาดหวังว่าติดเลนส์1ตัวได้ใช้แน่ๆนะครับได้ใช้แบบไปเที่ยวก็ได้ใช้ทำงานก็ได้ใช้ไปเจออะไรถ่ายได้โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าเลนส์ตัวเองจะแบบถ่ายไม่ไหวอะไรเงี้ยนะครับเลนส์ตัวนี้จะรองรับได้ทั้งหมดนะครับสำหรับคนทำงานด้วยผมว่าน่าจะเหมาะสุดๆแล้วนะครับในราคาที่ถือว่าเป็นเลนส์ในช่วงกลางๆนะถ้าดู S Pro ของพนาเนี่ยผมว่าก็อยู่ในช่วงสักประมาณ 50,000 50,000 กว่าๆใช่ไหมเลนส์ของ Sigma เองอ่ะก็อยู่ในช่วงสักประมาณ 30,000 ปลายถึง 40,000 ต้นๆนะครับถ้าเป็นช่วง normal zoom ที่เป็นเกรดโปรใช่ปะเลนส์ของพนาตัวนี้เหมือนออกแบบมาเพื่อเข้าถึงคนกลุ่มนี้นะครับในราคาที่เข้าถึงง่ายกว่าด้วยน้ำหนักเบากว่านะครับความคล่องตัวเยอะกว่าและเหมาะกับกล้องพานานะครับถ้าคุณเน้นทำงานเน้นคุณภาพที่สูงนะครับผมคิดว่าเลนส์ตัวนี้เหมาะภาพนิ่งวิดีโอใช้ได้ทั้งหมดครับสำหรับคนที่สนใจเลนส์ Panasonic Lumix S 24-60 f2.8 ตัวนี้นะครับสามารถสอบถามเพิ่มเติมและรายละเอียดได้ที่ Lumix Thailand นะครับเขาก็จะมีพี่ๆคอย support เรื่องข้อมูลนะครับหรือถ้าให้ผมแนะนำนะครับลองไปสอบถามตามร้านกล้องชั้นนำใกล้บ้านก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นร้าน Zoom Camera Big Camera นะครับเขามีจำหน่ายเลนส์ตัวนี้อยู่แล้วนะครับลองสอบถามเขาได้เลยนะครับว่าเลนส์ตัวนี้เป็นยังไงหรือจะขอลองที่หน้าร้านผมคิดว่าอันนี้ก็จะเหมาะกับคุณมากขึ้นนะครับคุณสามารถเอากล้องตัวเองไปลองเลนส์ได้นะครับแล้วก็ถ้าใครแบบไม่สะดวกไปนะครับหรืออยากคุยในเรื่องของรายละเอียดตัวนี้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเลนส์ตัวนี้นะสามารถคอมเมนต์ถามผมได้ที่ CreatorSchoolThailand ทั้งบน Facebook แล้วก็ YouTube ครับแล้วก็ใน YouTube Community ของเราเนี่ยสามารถที่จะโพสต์ถามผมได้นะคุณสามารถที่จะโพสต์รูปถามหรือว่าพิมพ์ถามเข้ามาได้เลยนะครับเรื่องคำถามต่างๆผมจะเข้ามาตอบคอมเมนต์ให้นะครับหรือว่าจะคอมเมนต์ใต้วิดีโอก็ได้นะครับแล้วแต่ความสะดวกครับขอบคุณทุกท่านที่ดูมาถึงจบแล้วก็ฝากติดตามคอนเทนต์รีวิวในตอนหน้าด้วยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ